รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ วันพุธที่ 23 ตุลาคม 2556 วันนี้เป็นวันปิยมหาราชค่ะ ใครที่หยุดก็ดูรายการของเราได้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะมินอยู่ที่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเกษตรกรเงินล้านค่ะ แต่ว่าเขาจะได้เงินล้านยังไงนะคะ เรื่องราวของเขาจะน่าสนใจยังไง เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับเขาพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับคุณทวิชเพชรพงษ์แล้วนะคะ ซึ่งคุณทวิชเพชรพงษ์เป็นเกษตรกร ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นหนุ่มโรงงานแล้วก็มาเป็นเกษตรกรอีกเอ๊ยยังไง เดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยเขาดีกว่านะคะ จะได้รู้ว่าเอ๊ยยังไงเป็นเกษตรกรเป็นหนุ่มโรงงานเป็นเกษตรกรอีก สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อธิบายหน่อยหนูกำลังงงค่ะคุณผู้ชมก็กำลังงงเหมือนกันว่ามินพูดอะไรคะ
ก็จริงๆแล้วผมเกิดมาจาก ชาวนาก็คือเป็นลูกชาวนา
อ่ะ
รับจ้างเกี่ยวข้าวรับจ้างดำนา
ค่ะ
นะมาตั้งแต่เด็ก พอถึงช่วงหนึ่งวิธีการทำนามันเปลี่ยน
อื
นะฮะก็แรงงานคนมีรถดำมีรถเกี่ยวข้าวเข้ามา
ม
หันจากทำนาดำไปทำนาหวานน้ำตมเพราะช่วงนั้นแรงงานในภาคเกษตรก็จะตกงาน
ค่ะ อ่า
ก็ต้องหันหลังให้กับเกษตรแล้วก็เข้าไปอยู่ในอุตสาหกรรม
ค่ะ มองไปพื้นที่รอบๆเนี่ยเห็นป้ายว่าเพาะกล้ารถดำนาอันนี้หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็สำหรับรถดำนาจะต้องมีการเพาะกล้านะฮะเพาะกล้าสำหรับที่จะใส่กับรถดำนาโดยเฉพาะเลยมันก็ต้องมีขั้นตอนมีกรรมวิธี
อืม อ๋อ
มีขั้นตอนเยอะพอสมควรที่จะทำกล้าเพื่อให้กับรถดำนา
อืม ค่ะ
นะฮะก็มีหลายกระบวนการเดี๋ยวพาชม
ค่ะ แล้วเห็นบอกว่าตอนนี้กล้าของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นเพราะอะไรมีเทคนิคอะไร
ดีขึ้น ก็จากประสบการณ์ด้วยเนาะกับปัญหาหลายๆอย่างที่เราพบมาแล้วก็พยายามค้นหาสิ่งดีๆเข้ามาก็ค้นหามานาน
อืม อืม
ตัว ที่จะมาทำให้รากข้าวแข็งแรงนะครับก็ค้นหามาไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนน้ำดำหรือว่า
ค่ะ
อะไรที่ว่าดีดีก็เอามาพิสูจน์ก็เอามาทดลองกันนะครับก็จะมาเจอ
อืม อ๋อค่ะแล้วอย่างตัวสารปรับสภาพดินเองเนี่ยเราไปเริ่มรู้จักได้ยังไงอะคะ
นะ ก็มีน้องรถดำนาด้วยกันหรือลูกค้าที่เขา เดิมเขายังไม่มีรถดำนา
อืม
เขาเป็น ลูกไล่ลูกค้าเรา
ค่ะ
แต่ว่าเขาเอาไอ้ตัวเขามาทดสอบมาบอกว่าตัวนี้ฉีดให้ผมได้ไหม
อ่า
พอเขาเอาเขามาฉีดแล้วก็เห็นความแตกต่างว่ารากของเขาทำไมมันขาวมันสวยมันแน่นดี
อ๋อคือเขาใช้ก่อนเราใช่ไหมคะ
เขาใช้ก่อนเราพอเราเห็นว่ามันดีแล้วก็ถามเขาว่ามันคืออะไร
อ่า
แล้วก็สารปรับสภาพดินเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของรากทำให้รากแน่นรากแข็งแรงแล้วก็ได้เอามาทดลองใช้
อืม ค่ะ อ๋อแล้วเริ่มใช้นานหรือยังคะ
ก็เริ่มใช้ได้สักเดือนหนึ่งแล้วครับ
หรอแล้วเห็นถึงความแตกต่างไหมอะคะ
ก็เห็นถึงความแตกต่าง
แล้วลักษณะมันเป็นยังไงบ้างอะคะ
รากจะ ยึดติดกันแน่นนะครับแล้วก็ม้วนความเสียหายจะน้อยลง
อืม
นะฮะต้นข้าวแข็งแรง
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้พักก่อนนะคะช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับพี่ทวิตกันต่อนะคะพี่ทวิตพาไปดูขั้นตอนต่างๆเกี่ยวกับการเพาะกล้านะคะจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวมาชมช่วงหน้าค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็น เฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ YD Network รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
หรือยังทางไปสู่ฝัน หากในวันนั้น
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดี ปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
กลับมาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ ในช่วงนี้น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าพี่ทวิชนะคะ พาเรามาดูขั้นตอนของการเพาะปลูกกล้าเพาะกล้าใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เริ่มต้นขั้นตอนเนี่ยเริ่มยังไงบ้างพี่ทวิชอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เริ่มขั้นตอนแรกก็คือเมล็ดพันธุ์เราจะต้องแช่เมล็ดพันธุ์
ค่ะ
24 ชั่วโมง นะก็คือ
อ๋อ
1 วัน 24 ชั่วโมง
อันนี้คือแช่เป็นกระสอบเลยใช่ไหม
แช่ทั้งกระสอบเลยครับ
ค่ะ
นะ
อ๋อ
แช่ไปทั้งกระสอบเลยบ่อนี้ก็อยู่ประมาณ 40-60 กระสอบ วันนี้เราแช่ไป 40 กว่ากระสอบแต่ว่าตอนแช่เนี่ยเราจะใส่ตัว
อ๋อที่บอกว่าขั้นตอนที่ปัจจุบันนี้รากมีลักษณะที่ดีขึ้น
ใช่ ที่ใช้อยู่ ฮะใช่ฮะเราใช้ตัวนี้
ค่ะ ขั้นตอนทำยังไงบ้างคะพี่ทวิช
ก็ ละลายสักนิดนึงบางทีไปละลายในนู้นแล้วมันกว้างเกินไป
อ่า
เราก็จะละลายใส่ภาชนะนี่เราก็จะเพื่อที่ให้มันไปได้ทั่วถึงทุกเนื้อที่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
แล้วอย่างตัวสารปรับสภาพดินนะคะ เราใส่ไปตอนแช่ข้าว24 ชั่วโมงใช่ไหมพี่ทวิช
ใช่ครับ
แล้วเราต้องใช้ขั้นตอนอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอ่ะ
ก็เพื่อไม่ให้มันปกติแล้วเราจะเปิดทิ้งเปิดน้ำเนี่ยเปิดทิ้งเลยแล้วก็เอาข้าวลงใหม่แช่ใหม่
ค่ะ
แต่พอเรามาใช้สารปรับสภาพตัวนี้แล้วเราก็ไม่ทิ้ง
อ๋อ ไม่ทิ้ง
น้ำนี่เดี๋ยวเราจะดูดเข้าไปใส่ถังทั้งสามถังนั้น
แล้วสามถังนี้คือเป็นน้ำทำไว้ทำอะไรอะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในขบวนการผลิตอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็คือสามารถเอาไปใช้ซ้ำได้อีก
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็แช่ไว้24 ชั่วโมงเหมือนกัน
24 ชั่วโมงใช่ฮะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ที่เอาข้าวไปหมักบ้างไหมคะเป็นขั้นตอนที่2 หลังจากที่เราแช่ข้าวไปแล้ว24
เดี๋ยว ไปดูที่ครับผมใช่ครับ
ชั่วโมง
ใช่ครับใช่
ค่ะค่ะแล้วก็บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของข้าวที่ผ่านการแช่แล้วก็บ่มลักษณะของการบ่มก็จะเป็นคล้ายๆนี้แต่ว่าเอาเหมือนเอาผ้ามาคลุมไว้
ก็เอาขึ้นจากน้ำ
อ่า
แช่24ชั่วโมงแล้วเอาขึ้นจากน้ำมาตั้งไว้
ค่ะ
แล้วก็เอาผ้าคลุม
เอาผ้าคลุมแค่นั้น 24 ชั่วโมงก็รวมๆแล้วก็คือ
อีก 24ชั่วโมงแค่นั้น
48 ชั่วโมงหลังจาก 48 ชั่วโมงผ่านไปลักษณะข้าวก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะ
48 ชั่วโมง นี่คือผ่านการแช่มา 24ชั่วโมงแล้วก็บ่มมาอีก24ชั่วโมงก็จะเริ่มมีรากใช่ไหมฮะ
และ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นข้าวเริ่มออกรากขาวๆนี่ก็เป็นข้าวที่ผ่านกระบวนการแช่บ่มที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเอาไป
อ๋อ ค่ะ
โรยลงถาดนะครับแล้วก็หลังจากโรยลงถาดแล้วเราจะไปบ่มอีก48ชั่วโมง
อืม
ก่อนที่จะเอาไปลงแปลงนา
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราดูกระบวนการตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูที่ อยู่ในถาดที่บ่มไว้24ชั่วโมงกับที่ 48ชั่วโมงว่าเป็นยังไง
อ่า ค่ะ
หากคุณฝันว่าอยากจะมีบ้านราคาเป็นล้านไว้อยู่อย่างสบายอยากมีเงินทองมากพอเพียงพอให้ใช้จ่ายไม่ต้องวุ่นวายกังวลเหมือนวันนี้ หากคุณฝันว่าอยากมีรถยนต์ ขับบนถนนคนมองว่าดูดี อยากจะท่องเที่ยวไปมากมายในทุกที่
หลังจากที่ผ่านขั้นตอนเมื่อสักครู่มาก็คือเอาใส่ถาดหลังจากนั้นแล้วก็เป็นยังไงต่อคะพี่ทวิต
ครับ ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอามาบ่มไว้ตรงนี้อีก48ชั่วโมงก่อนที่จะเอาไปลงในแปลงนา
48 ชั่วโมง ค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูว่า24ชั่วโมงหลังจากที่เราเพาะแล้ว
อ่า
เขาก็จะเริ่มมีลักษณะเป็นแบบนี้
อ๋อ
ใช่ไหม24ชั่วโมงเขาจะเริ่มเป็นต้นข้าวขึ้นมาแล้ว
ค่ะอันนี้ก็คือ 24ชั่วโมง
นะฮะ 24ชั่วโมง
ค่ะ
จะเริ่มมีหน่อข้าวขึ้นมานะฮะแล้วก็จะเริ่มเห็นการออกราก
อืม ค่ะ
ขาวๆ
อ่าฮะ
อันนี้เป็น48ชั่วโมงเพราะ48ชั่วโมงเขาก็จะ
อ๋อเราก็จะเห็นเยอะขึ้นเนาะ
ใช่เขาก็จะหน่อข้าวก็จะยาวขึ้นนะรากก็จะยาวขึ้นเดี๋ยวผมให้ดู
ค่ะ
ดึง
อืม
ครับใช่
หลังจากขั้นตอนนี้เสร็จเราไปขั้นตอนไหนต่อ
พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูที่แปลงนาเดี๋ยวผมพาไปชมที่แปลงนาเลยแล้วกันเนาะ
อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปแปลงนากันต่อเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวเราไปทางนี้ พี่ทวีอธิบายมินฟังหน่อยค่ะว่าหลังจากที่เรามีการใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยค่ะลักษณะของรากหรือว่าลักษณะรวมๆอ่ะมันมีความแตกต่างจากที่เราไม่ใช้ยังไงบ้างอะคะ
ครับผมก็ปกติที่ ไม่ใช้
อืม
กับที่ใช้เนาะตอนนี้ผมจะย้อนกลับไปดูที่ไม่ใช้คงหาไม่เจอเดี๋ยวดูที่ใช้แล้วกันเนาะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
หลังจากที่เอามาลงแล้ว1วันที่เห็นอยู่เนี่ยประมาณ5วันถึง7วัน
5 ถึง 7 วัน
ไม่เกิน7วัน
ค่ะ
ทีนี้จะดูการเดินของรากข้าวเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยข้าวรากจะประสานกันดีก็อยู่ที่ประมาณ 13-14 วันขึ้นไป
อืม
แต่เราดูว่าข้าวลักษณะเนี่ยอยู่ประมาณ
อ๋อ
5-7 วัน
ค่ะ
แต่รากเขาจะมีความแตกต่างละจาก
อืม
ก็จะเริ่มเป็นรากขาว นะฮะเขาจะประสานกันพันกัน
อ๋อ
ได้มากขึ้นนะคือการออกรากเขาออกรากได้เร็วแล้วก็
ค่ะ
เยอะขึ้นนะครับ
อ๋อก็คือแตกต่างจากเดิมที่ไม่ได้ใช้สารปรับสภาพใช่ไหมคะ
ถ้ายังไม่ใช้รากจะไม่เป็นลักษณะนี้จะเป็นแกบยังเป็นแกบดำซะมากกว่าแต่ก็มีรากบางส่วน
อืม ค่ะ
แต่นี้รากเริ่มเยอะขึ้นในขณะที่ข้าวยังอายุยังน้อย
ส่วนใหญ่ที่เรามองเห็นก็จะเป็นรากซะส่วนใหญ่สีขาวๆค่ะ
ใช่สีขาวๆนี่คือรากของข้าวทั้งหมด
อันนี้ก็คือผลดีจากการที่เรามีการใช้สารปรับสภาพดินใช่ไหมคะเพราะอันนี้ก็คือประมาณ
ฮะ
16-20 วันแล้วก็เตรียมที่จะม้วนละ
ขึ้นอยู่ประมาณ18วันเดี๋ยวพรุ่งนี้แปลงนี้ก็จะถูกม้วนขึ้นรถเพื่อที่จะไปปักดำ
อ่า ค่ะ
เนาะเดี๋ยวดูรากของข้าวว่าเป็นยังไง
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาม้วนให้ดู
ที่เห็นเลยคือต้นข้าวแข็งแรงสมบูรณ์
อืม
นะฮะ คือต้นไม่อ่อนไม่หักพับง่ายพอไปดำแล้วก็จะต้นตรงสวย ตอนที่ม้วนเนี่ยเราจะม้วนเป็นก้อนอย่างนี้ไปเลย
ค่ะ อ๋อ
นะฮะเราก็จะม้วนเป็นก้อนแบบนี้
ค่ะ
สังเกตรากข้าวแข็งแรงยังไงรากใหญ่รากใหญ่รากยาว
ค่ะ
เดินหาอาหารได้เก่งก็จะส่งผลกระทบกับลูกค้าปลายทาง
โอเคค่ะ
ได้ข้าวที่แข็งแรงสมบูรณ์ไปปักดำ
โอเคค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำกับพี่ทวิตเกี่ยวกับการใช้สารปรับสภาพดินนะคะซึ่งทำให้ต้นข้าวแข็งแรงขนาดนี้นะคะจะเป็นใครแล้วก็มีคำแนะนำยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็นเฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดีปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ วายดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรงโดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัดธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
ยังทางไปสู่ฝัน หากในวันนั้นคุณยัง
สนับสนุนรายการโดย สารปรับสภาพดินบานเย็น โกเรจินดีปรับสมดุลในร่างกาย ดีเบรมบำรุงสมองเพิ่มความจำ D10Plus บำรุงผิวพรรณสูตรเข้มข้น ดีคอนแทคบำรุงสายตา หนังสือ Why ดีเน็ทเวิร์ค รู้ลึกรู้จริงเรื่องขายตรง โดยสามแม่ทัพขายตรงมืออาชีพ โดยบริษัทดีเน็ทเวิร์ค เวิลด์ไวด์จำกัด ธุรกิจขายตรงน้ำดีสัญชาติไทย
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรไทยน่ารู้แล้วนะคะ แน่นอนว่าช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ให้คำแนะนำคุณทวิตนะคะ เกี่ยวกับการดูแลระบบรากของพันธุ์กล้าให้มีลักษณะที่ดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือคุณเศรษฐกรนาคสะพัฒน์นั่นเองตื่นเต้นเจออีกแล้ว <laughs> ก็เลยพูดผิดหน่อยสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ จากที่เรามาเจอ คุณทวิตเนี่ยเรามีการแนะนำยังไงให้ลักษณะของพันธุ์กล้าดีขึ้นเห็นอะไรคะ
ครับ ก็ในส่วนนี้นะครับเรามีทีมงานนะครับ มีทีมงาน ที่ได้ทดลองใช้แล้วนะครับ กับแปลงกล้าของเขานะครับ แล้วก็บอกว่ามี อีกส่วนหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือที่บ้านของคุณทวิตเนี่ยนะครับ ว่ามีการเพาะกล้าแล้วก็มีรถดำนาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยมาเข้ามาพูดคุย นะครับ
อ่า
เข้ามาพูดคุย ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ก็ทางคุณทวิตเนี่ยเขาใช้ ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาพูดคุยให้ฟังว่าตัวสารปรับสภาพดินของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยในเรื่องระบบรากได้ดี
ค่ะ
นะครับ คุณทวิตก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวลองดู หลังจากที่ได้ใช้แล้วเนี่ยนะครับ เราจะเห็นระบบรากของเขาดีมากๆนะครับ
ค่ะ
รากขาวรากยาวและที่สำคัญก็คือเวลาเอาไปดำเนี่ยจะไม่หลุด
อ่า
นะครับ ไม่หลุดจากแผงเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตรงนี้นี่ถือว่าสุดยอดมากครับ
ค่ะแล้วลักษณะของขั้นตอนการใช้ปริมาณการใช้ล่ะคะมันก็จะแตกต่างจากที่เราใช้กับต้นข้าวที่เราไปพูดคุยกับเกษตรกรในหลายพื้นที่แต่ว่าตอนนี้เป็นของกล้ามันจะแตกต่างกันยังไงหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ปริมาณการใช้นะครับนะปริมาณการใช้ก็คือเราแช่เมล็ดพันธุ์เนี่ย1ซองต่ออ่างใหญ่ๆเลยนะครับแล้วแต่การประยุกต์ใช้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วแต่การประยุกต์ใช้ของแต่ละแปลงแต่แปลงเนี้ยนะครับที่ได้ลองใช้เนี่ย1ซองต่ออ่าง
อ่างใหญ่ๆเลย
ใหญ่ๆเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็เอามาฉีดอีกครั้งหนึ่งเราไม่ทิ้งเลย
ก็คือว่าใช้ไปครั้งแรกแล้วแล้วก็มาใช้อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยตัวสารปรับสภาพดินเองมันจะมีการเจือจางหรือประสิทธิภาพน้อยลงบ้างไหมคะ
ใช่ครับ เอาไม่ละครับ ก็คือประสิทธิภาพของบานเย็นเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้แล้วก็เพิ่มปริมาณรากให้กับพืชได้ดีมากนะครับ
อืมค่ะย้อนมาถามคุณทวิตลักษณะต่างๆที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเกษตรกรทางบ้านเนี่ยหรือเกษตรกรที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยมีเสียงตอบรับกลับมายังไงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเสียงตอบรับที่เกษตรกร
ค่ะ
พูดถึง
อ่า
ในทีมงานของเรา
ค่ะ
นะครับ บอกได้เลยว่า 1 เมื่อต้นข้าวสมบูรณ์แข็งแรง ระบบรากออกเดินหากินได้ดี
อืม
ส่งผลกระทบแน่นอนเลยกับเกษตรกรคือเราไปปักดำแล้วข้าวจะติดตัวได้เร็วกว่าปกติ
ค่ะ อืม
นะฮะฉะนั้นเสียงตอบรับที่ได้มาคือเขาถามว่าทำไมข้าวของเราดำกับเขาดำพร้อมกัน
อืม
ทำไมของเราติดตัวได้ดีกว่า
อ่า
ทำไมของเราเขียวกว่า
ค่ะ
ทำไมแตกกอได้เร็วกว่าเขา น
อ๋อั่
นคือสิ่งที่เขาพูดกลับมา
โอ้โหสุดท้ายนี้ให้คุณเศรษฐกรฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็เกษตรกรทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับ แน่นอนเลยก็คือในเรื่องของลดต้นทุนการผลิตนะครับ เราสามารถลดการใช้ นะลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้
ค่ะ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราใช้รถดำนาเนี่ย นะครับถ้าใช้รถดำนาเนี่ย แก้ปัญหาเรื่องวัชพืช
อืม
นะเรื่องวัชพืชเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยได้อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลยหันกลับมานะครับหันกลับมาใช้ในเรื่องของรถดำมากขึ้นด้วยนะครับเป็นผลดี
ค่ะ
ที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยลดต้นทุนในเรื่องของการผลิตได้อีกด้วยครับ
ค่ะพี่ทวิตบ้างฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงเกษตรกรถ้าอยากจะเป็นเกษตรกรเงินล้านบ้างทำยังไงคะ <laughs> หรือว่าหลายสิบล้าน <laughs> ค่ะ
วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นผมไม่อยากให้ทุกคนเชื่อว่ามันดีจริง ถ้าท่านไม่ไปพิสูจน์หรือไปลองใช้เหมือนกับที่ผมทดลองนะครับ
ค่ะก็ทุกอย่างก็ต้องมีการลองผิดลองถูกคือพี่ทวิตเนี่ยก็พร้อมที่จะลองทุกๆอย่างที่มีผู้มาแนะนำแต่ว่าจะลองแล้วดีหรือไม่ดียังไงก็ต้องดูผลอีกทีแต่ว่าในเรื่องของสารปรับสภาพดินก็เห็นแล้วว่ามันดีขึ้นจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งคุณเศรษฐกรแล้วก็พี่ทวิตนะคะที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรายการของเราแล้วก็เกษตรกรทางบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกับเกษตรกรในวันนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญของการทำเกษตรนะคะนั่นก็คือเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เพราะว่าการทำเกษตรอินทรีย์นะคะส่วนหนึ่งเลยเราก็จะเป็นการรักษาสภาพแวดล้อมนะคะทำให้ผลผลิตของเรามีประสิทธิภาพที่มากขึ้นเพราะว่าธรรมชาติยังไงก็จะต้องอยู่กับธรรมชาติค่ะซึ่งก็เหมาะสมกับโครงการของเรานะคะนั่นก็คือโครงการดินดีด้วยบานเย็น 100,000 ครอบครัว 100,000 ไร่นะคะซึ่งโครงการนี้บริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัดก็พยายามที่จะมุ่งเน้นให้เกษตรกรในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยของเรา มีลักษณะแล้วก็สภาพดินที่ดีนะคะเพราะว่าเมื่อสภาพดินของเราดีแล้วแน่นอนว่าผลผลิตของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็สามารถลดต้นทุนได้อย่างแน่นอนเลยแหละค่ะและผู้ใดที่สนใจนะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยสามารถติดต่อมาที่รายการของเราได้เลยเพราะว่าทางบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัดก็จะมอบสารปรับสภาพดินบานเย็นให้ครอบครัวละ1ไร่ค่ะและวันนี้นะคะรายการเกษตรไทยน่ารู้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้านะคะแต่ก่อนจากการขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราบริษัทดีเน็ทเวิร์คเวิลด์ไวด์จำกัดสารปรับสภาพดินบานเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกเลจินดีและ D10Plus วันนี้ลาไปก่อนนะคะมีความสุขสำหรับวันหยุดวันปิยมหาราชสวัสดีค่ะ
หลายๆพื้นที่นะครับที่ได้ทดลองใช้แล้วเนี่ยนะครับทำให้ เปอร์เซ็นต์การงอกนะครับเปอร์เซ็นต์การงอกของพืชเนี่ย ทุกชนิดเลยนะครับได้ผลดีมากอย่างข้าวเนี่ยนะครับถ้าระบบรากเยอะนะครับอย่างที่พวกเราได้ดูกันไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือจะช่วยในเรื่องของ รากหาอาหารดีนะหาอาหารเก่งเนี่ยนะครับทำให้ต้นพืชอุดมสมบูรณ์นะครับและที่สำคัญก็คือข้าวเนี่ยจะแตกกอได้ดีมากนะครับ
ข่าวดีสารปรับสภาพดินบานเย็นเฉพาะ 50 ท่านแรก รับฟรี 1 ไร่เพื่อทดลอง
นี้ที่ดีเน็ทเวิร์ค พร้อมพาคุณได้ก้าวไปหันมาทาง